วันนี้เรามาพบกับร้านบีไบช็อปนะครับ วันนี้เรามารีวิวรถคาวาซากิ Z1000 และก็ Z1000R กันนะครับ ว่าความแตกต่างและราคาและรถเข้าใหม่ของร้านบีไบช็อปด้วย
วันนี้จัดให้ครบเลย มีตั้งแต่ปีใหม่นี่ยันมีปี15 16เนี่ย
แต่อันนี้ปีอะไร
อันนี้ปี 19.20 เลย
ปีใหม่เลยปี
ปีใหม่เลย
20 และที่สำคัญวันนี้เรามารีวิวกันเลย ว่าตอนเนี้ยราคาเงินสดเนี่ย ที่ศูนย์เนี่ยขายกันอยู่เท่าไหร่
ตัวนี้นะปี20เนี่ยที่ศูนย์ขายอยู่620,000
620,000ตอนนี้เราขายอยู่ 319,000 บาท แต่วันนี้
โห
ในรีวิวนี้เลยก็คือใครที่ดูอยู่เนี่ยก็คือเราทำส่วนลดให้เลยคันละ 20,000 319,000 บาท
พิเศษ
ใครซื้อเงินสดเนี่ยเอาไป 299,000 บาท
แม่เจ้าไม่
ปี 20 นะ
เคยทำแบบนี้มาก่อน
และที่สำคัญรถวิ่งกี่โล
รถวิ่ง 3,000 โล
นี่แหละ
เจ้าของมือเดียวป้ายแดงเลย
มือเดียวด้วย
มือเดียว
และที่สำคัญนี้นะได้ท่อเป็นได้ท่อแต่ง full system ท่อทั้งเส้น
เป็นท่อทั้งเส้นของ S4
และที่สำคัญนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ดู
ลั่นมาก
เนาะ
ลั่น
ลั่นเลยท่อฟูคันนี้
วิ่ง 3,270 กิโลเมตร
โอ้โหนี่เอาดูเลขมาดูเลขไมล์เลยว่าคันนี้มันหูมันใหม่จริงๆ
วิ่งน้อย
3,200 กิโลแม่เจ้า
สีเดิมโรงงานทุกจุดไม่มีลบไม่มีแปะ
นี่ แล้วที่สำคัญเลยนี่มาดูนี่โอ้โห
แข็งขึงจานยังใหม่
เอาง่ายๆเลยเพิ่งแบบว่าลงเครื่องมานี่คือยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยมีขี้ฝุ่นนี่ติดๆเลยดูความใหม่ของรถแล้วกันเนี่ยโอ้โห
แม่เจ้าแล้วจะบอกนะว่าปกติพี่บีทไม่เคยเลยนะที่จะแบบรถเข้าใหม่วิ่งน้อยๆแล้วจะทำส่วนรถ
เนี่ย เต็มที่ก็ลดแค่ 5,000 10,000 แต่วันนี้เราลดให้เลย
อันนี้
20,000
จัดเต็ม
เอาใจลูกค้าหน่อยและที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้เป็นสีเดิมทั้งจากเดิมจากโรงงานทุกจุดเลย
ทุกจุดเลยแล้วก็เนี่ยมีของแต่งไม่ว่าจะเป็นท่อฟูท้ายสั้นกระจก ปลายแฮนด์นี่
กาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำก็คือมีมาให้ครบ
นี่และที่สำคัญนี่ความใหม่ของรถเป็นไง
ใหม่จริง
โอ้โหใหม่จริงๆนะคันนี้
รับประกันเลย
และที่เมื่อกี้บอก ในรีวิวว่า Z1000 กับ Z1000R ความแตกต่างเป็นยังไงวันนี้เราก็มี Z1000R เหมือนกัน และที่สำคัญทำส่วนลดให้ 20,000 จากหน้าป้ายให้อีก
เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยออกศูนย์เนี่ยเกือบ700,000 690,000 ไปปลายเลย
แต่วันนี้เราขายโอ้โหราคาตอนนี้เรา 289,000ลดไป 20,000 จากหน้าป้ายเหลืออะไร
269,000 บาท
269,000 บาทแม่เจ้า และที่สำคัญนี่ได้อัปเกรดนะ
โอ้ ย
ได้เป็นปั๊ม Brembo แล้วก็อัปเกรดโช้คหลังเป็นตัว Öhlins sub tank ให้แล้ว
ราคามันถึงออกศูนย์แพงกว่าไงพี่
ใครซื้อเงินสดก็ได้ราคา 269,000 บาทเลย
แต่ถูกมากนะนี่เครื่องพันเลยนะ
อ้าว และที่สำคัญได้ท่อแต่งอีก
มีท่อแต่ง burnout แล้วก็ตัวนี้โช้คหลัง Öhlins sub tank
โอ้โห
ปั๊มหน้า Brembo M50
และที่สำคัญนะ ราคามันหายไปเท่าไหร่นะ
เกินครึ่ง
70% แล้ว
ก็700,000
700,000ตอนนี้เหลือสองกลาง
สองกลาง
ได้ขี่ Z 1000R เลยหรือถ้าไม่ชอบก็ใครอยากจะเป็นโฉมนี้ หรือถ้าใครแบบว่า ไม่มีงบประหยัด
มุก
เราก็มีตัวนี้อยู่ให้เอง
มีตั้งแต่อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะหน้าเอเลี่ยนตัวแรก
ตัวแรกและที่สำคัญเหลือตอนนี้ราคา 229,000 บาทเหลือ 219,000 บาทสำหรับจัดไฟแนนซ์ดาวน์แค่ 9,000 บาทเท่านั้นค่างวดอยู่เท่าไหร่
ค่างวดอยู่แค่ 5,400 บาทเท่านั้นเอง
และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ได้ท่อ โยชิคู่แท้
เป็นท่อแท้ แล้วก็จับตรงสวยๆจะบอกอีกอย่างนะคันนี้ รถมือเดียว
รถมือเดียวและที่สำคัญเดี๋ยวทำนี่เลยดีกว่าทำส่วนลดจากหน้าป้ายให้ 20,000 ไปเลยผมอยากขายวันนี้
ถ้าซื้อเงินสดนะ
ลดไปเลยคันละ 20,000
ถ้าซื้อเงินสดนะ
เดี๋ยวก็สดไง
ใครซื้อเงินสดนี่เสี่ยพีชเป็นไงใจปั้มไหม
ลดเลย ลดให้เลยคันละ 20,000 จากหน้าป้ายเลยเป็นไง
โอ้โหแม่เจ้าเหลือ 209,000 เองแม่ง
ทำให้เลย
มีเงินแค่ 209,000 ได้กี่ตัวพัน
ราคาเท่ากับ Z900 เลยเป็นไงได้กี่ Z พันก็มาเอามาแบ่งกันใช้กันไป
แล้วรถสภาพดีมากทั้ง3คันนี้ผมบอกเลยนะใครที่กำลังหาแม่พันเนี่ยมาลองดูก่อนมาชมได้เลย
รถ 6-7 แสนตอนนี้ราคาเหลือ 2-3 แสนเฮ้ย 200,000 กว่าบาททั้งหมดเลย
เหลือ 200,000 กว่าบาทเอง
และที่สำคัญตอนนี้เหลือ
เนี่ย
209,000 คันนี้ได้เป็นตัวท็อปเขาเรียกตัวท็อป
Z1000R นั่นเองนะครับเหลือ
ใครที่ชอบก็มาเลือกมาดูกัน
แล้วก็ฝากโปรโมชั่นไปด้วยนอกจากส่วนลดที่พี่พีชบอกเนี่ยให้แล้วเนี่ยคันละ 20,000 จัดไฟแนนซ์บ้างอ่ะ
จัดไฟแนนซ์ก็ทำส่วนลดให้แล้วที่สำคัญฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ 15,000 บาทไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารฟรี อะไรฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีทุกอย่างเลย
เวียนค่าจัดส่งอ่ะ
แล้วที่จะส่งฟรีอีกทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนเราไปส่งให้เลยไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน
ส่งหมด
ส่งให้ถึงหน้าบ้านและที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเหมือนกันและที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยด้วย
ผู้หญิงผู้ชายมาเลยครับท่านใดเอกสารครบหรือใครนะตอนนี้อยากจะซื้อเงินสดเพราะว่าฟังดูแล้วส่วนลดแม่งว้าวมาก
ว้าว
จองแค่ 10,000 บาทที่เหลือเก็บเงินปลายทาง
หรือถ้าใครเนี่ยมาที่ร้าน ไม่ต้องทำเรื่องจองเลยมายื่นเอกสารแล้วผ่านแล้วก็รับรถไปเลย
ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ใช่ไหม
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจัดไฟแนนซ์แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดทำเรื่องจองแค่ 2,000 แล้วเราก็มาหักให้กับวันที่ผ่าน
2,000 ใช่ไม่ได้หายไปไหนนะเงินจอง
ไม่ได้หายแต่ถ้าไม่ผ่านเราก็คืนจองให้เราไม่เคยยึดลูกค้า
นั่นแหละ
เราก็คืนจองลูกค้าอีกต่างหาก
แม่เจ้าเอ้ย
แล้วที่สำคัญนะ
สุดประเทศ
ส่งฟรีทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนและที่สำคัญฝากก่อนเลยว่า เอาใครมาซื้อก็ได้สมมติว่าคุณซื้อไม่ได้หรือไม่ได้ทำงานอะไร
ติด
เอาเมียน้อยเมียหลวงมาซื้อก็ได้
ได้หมด
คนเดียวโดยไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
นี่แหละ ผมจะบอกนะว่าเสี่ยบีทเนี่ยช่วยทุกคันดันทุกเคส
ตัวทุกคันนะทุกเคสเลยเอาผู้หญิงเมียน้อยเมียหลวงเอาใครมาซื้อเลยผู้หญิงก็ซื้อบิ๊กไบค์ได้เหมือนกัน
มา ได้เหมือนกันโอ้โหร้านเราผู้หญิงซื้อเยอะแยะ
เยอะแยะนะเขาเอาเมียน้อยเมียหลวงมาซื้อกันทะเลาะกันประจำเลยป่ะ
ก็ยังไงก็ฝากุ
สน กแต่ก็คืออันนี้เรื่องจริงนะผู้หญิงซื้อได้นะครับแล้วก็เอาใครมาซื้อก็ได้นะพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อได้ มาเลยแล้วเราก็การันตีให้ด้วยว่ารถทุกคันเนี่ยของเราเนี่ยเลขไมล์แท้
เลขไมล์แท้และที่สำคัญก็การันตีถ้ามีการกอไม้เนี่ยเอามาเอาเงินคืนจากผมเลยเจ้าของร้าน
ไม่มี ไม่
มาเอาเงินคืนเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วย
เนี่ย 200,000 300,000มาเลย
จะซื้อไป400,000 500,000ผมคืนหมดแหละ
ตรวจเจอนะ
รับประกัน
ว่ามีการกอไม้เนี่ยเสี่ยบีทเลยรับคืนให้
เรามีรูปยืนยันจากลูกค้าที่เราไปซื้อมาแล้วก็เช็ครถ
ว่า
เช็คระบบเต็มที่แล้ว
ถูกต้องเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นรถบ้าน
ทีมงานมืออาชีพ
100% ไม่มีผ่านลานประมูลไ
ไม่ผ่านเราไม่ซื้อรถประมูลแล้วตอนนี้
ม่มีพ่อค้าคนกลางด้วย
แต่ก่อนซื้อรถประมูลแต่ละตอนนี้ก็คือเขาเรียกอะไรเมื่อก่อนซื้อเล็กๆน้อยๆ
มี ไปดูสวยๆอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆคือรถประมูลเนี่ยขายแพงกว่าเราอีก มาดูที่เราก่อนก็ได้นะ
แวะมาชมก่อน
เอาอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
จริงแล้วก็อีกอย่างจะบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่พีท แวะมาเนี่ยลานประมูลเนี่ยต่อไม่ได้นะ
ต่อไม่ได้ ต้องไปยกคู่แข่งกับเขาอีกและขายแพงกว่าไม่ประมูลเสร็จเนี่ยมันต้องมีเสียแวตอีก
<laughs> มัน เสียแวดอีก
แต่ของเรานี่คือไม่ต้องเสียซื้อราคาไหนก็คือราคานั้นเลยเป็นไง
แถมยังต่อรองกับเจ้าของร้านด้วย
ต้องขอเอาแบบว่าเอาเขาเรียกอะไรอะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันใครอยากได้เท่าไหร่ไหวยังไง
แต่ถ้าใครมาเจอผมเนี่ยผมก็จะใจดีแต่ถ้าผมไม่อยู่ก็ต้องต่อสายเอาว่าขอพี่พีชหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าวันนี้เรามาพบกับเขาเรียกอะไรพบกับแพทย์พันนี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าวันนี้พี่ไปทองขอตัวลาไปก่อน
่ ได้พัน ได้ครับ
นะเจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ขอบคุณครับ